ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency Hilux Revo คุณผู้ชมครับจะมีเพียงน้อยคนเท่านั้นนะครับที่เราจะเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยมาทำกับข้าวกลางสตูดิโอเรื่องจริง Night Life ของเรา และผู้ชายคนนั้นก็คือน้องชายผม พระเอกขีดเจ้าพ่อหมูกรอบคุณอาร์ตสวัสดี
สวัสดีครับพี่พีเคครับ เสร็จพอดีเลยฮะ
วันนี้คุณบอกว่าหมูกรอบของคุณเนี่ยอร่อยกว่าทุกครั้งที่ผมเคยทานมา
นี่
เพราะว่า
ใช่ครับ เพราะวันนี้ให้มาทอดสดๆกลางรายการเลย แล้วก็มาทอดเอง เพราะหมูกรอบจริงๆแล้วมันทำยาก การหมักการอะไรเงี้ยจริงๆมันมันมันค่อนข้าง
อืม
basic
อืม
เคล็ดลับมันอยู่ที่วิธีสุดท้ายนี่
นั่นคือ
การทอดความใส่ใจของมัน
น้ำมันนี่มีเป็นส่วนผสมพิเศษไหม
ผมใช้น้ำมันเมล็ดปาล์มใน
อืม
อ่ามันจะทำให้กรอบนานขึ้น แต่ก็อยู่ที่วิธีการทอดอีกวิธีมันมันอยู่ที่องค์ประกอบหลายอย่างวิธีการร้อนความร้อน
อืม
เวลาอย่างเงี้ยครับ อือฮึ
เขาบอกว่าหมูกรอบของอาร์ตเนี่ยคือตอนนี้ดังทั่วประเทศแล้ว
อือฮึ ครับ
ขายเท่าไหร่ก็ขายหมด
ครับ
อร่อยยังไง
ต้องบอกอย่างนี้หมูหมูกรอบทุกเจ้า
อืม
อร่อยหมดแตกต่างกันที่ที่วิธีกรรมวิธีการทำ
อืม
แล้วของผมไม่ได้กรอบนานแบบวางอยู่เฉยๆกรอบแบบหกชั่วโมงไม่ใช่ของผมจะกรอบอยู่ได้ประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมงแต่ข้อดีของผมคือมันกลับมาอุ่นได้อีกประมาณ
อืม
ห้าถึงหก รอบโดยไม่แข็งถ้ามันกรอบแล้วเราไปอุ่นมันก็ยิ่งกรอบลงกรอบกรอบกรอบหนักเข้าไปแต่อันเนี้ยอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยผมเพิ่งทอดเสร็จ
อืม เออ
อ่ะอันนี้อันเนี้ยจริงๆอ่ะเมื่อกี้ผมเทสอันนี้ไว้
อืมอืม
ซึ่งผมหั่นเป็นชิ้นพี่พีเคลองชิ้นอันนี้ก่อน
อันนี้นะ
อ่ะลองชิมอันนี้ก่อน
อันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนคนดูทางบ้านทั่วประเทศนะครับผมต้องจิ้มอะไรไหม
อ่ะ อ่ะ อยากให้กินเปล่าๆก่อนขอขอสามชิ้นวันนี้ให้กินสามชิ้นพี่พีเคดูแลสุขภาพก็เลยอยากให้กินสามชิ้น
กรอบ
กรอบ
อร่อย
อร่อยไหมอันนี้เฉยๆอันนี้เฉยๆ
ไม่มันด้วยอืมอืมอืม
อยากให้กินอีกชิ้นหนึ่งกับน้ำจิ้มหวานพี่พีเคอันนี้อันนี้นี่นี่โอเค
นี่นะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวานนะฮะ
น้ำจิ้มหวานนะ
ดีใช่ไหม ผมอยากให้กินอีกชิ้นเอาเอาครึ่งเดียวเดี๋ยวพี่เคพี่เคตอนนี้พี่เครักษาหุ่นอ่ะ ผมอยากให้กิน น้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรทางร้าน
อืม
อ่ะลองดู
ก็ต้องหวานได้ไหมหรือไม่ต้อง
ยังไม่ต้อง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 
สิ่งที่พี่ต้องทำเพื่อคนดูเนี่ย
อ่ะฮะสี่ชิ้นน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน
นี่นะ
อ่ะโอเค ดูมันอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ มันจะเหลวๆไม่ได้เหมือนแบบตามร้านทั่วไปจะดูเหลวๆนะแต่ให้ชิมรสชาติก่อน
อืมอันนี้ก็ดีว่ะ
คราวนี้ผมอยากให้กินชิ้นนี้จิ้มซีฟู้ดก่อนแล้วค่อยไปจิ้มหวาน
ได้
อ่ะลองดู
กำลังจะลองพอดีสุดท้ายแล้วนะ
อ่ะสุดท้ายละ
อันนี้คืออาร์ตว่าที่สุดแล้ว
ผมว่าที่สุดละ
ที่สุดละ
ใช่ป่ะ
อืมด่วน
มันจะมีแบบด้วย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 ผมทำหมูกรอบเป็น snack ที่พีเคผมไม่ได้ทำหมูกรอบเป็นเป็นกับข้าว
อืมอืม อืม
มันสามารถกินเล่นได้แต่พอมันมันเจอรสหวานกับซีฟู้ดที่มันมีรสชาติเปรี้ยว
อืม อืม
มันตัดกันแบบโดยสิ้นเชิงอ่ะ
เออจริงมาเขาบอกว่า เราเนี่ยทำหมูกรอบอร่อยและขายดีมากจนตอนนี้เปิดคอร์สสอนเหรอ
ตอนนี้กำลังจะเปิดสอนจะเปิดสอนเป็นเป็นทั้งออนไลน์คือซื้อคลิปไปแล้วก็จะมีสอนแบบคลาส
อืม
private ก็คืออาจจะวันละ สี่ห้า คนเป็นคลาส private ที่มาเรียนตัวต่อตัวเลยมาเรียนแบบ สี่ห้า คนเราผมสอนกับมือเลยอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ ก็คืออย่างนี้อ่ะอ่ะคุณจุ๋มต้องอย่างนี้นะน้ำความร้อนอย่างนี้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 
กำลังทำใช่ครับ ใช่ใช่ตอนแรกผมจะสอนตัวต่อตัวแต่ผมรู้สึกว่าถ้าตัวต่อตัวน่าจะปีหนึ่งน่าจะไม่หมดผมก็เลยคิดว่า <laughs> ผมก็เลยคิดว่าจะสอนวันหนึ่งประมาณ ห้าถึงหก คน
เริ่มเมื่อไหร่คิดว่า
เร็วๆนี้แหละฮะเร็วๆนี้แหละครับ
จะบอกผู้ชายคนนี้รู้จักนานมากแล้วเนี่ยคนนี้คือเขาเขาเรียกแล้วไม่ไม่หมิ่นไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นพระเอกหน้าจอหรือว่ามายืนแล้วร้อนขายหมูกรอบอะไรก็ตามที่ทำแล้วมีความสุขแล้วคนชอบ
ไม่เลย ครับ ครับ
เราก็ทำด้วยขายแฟรนไชส์ไหม
ไม่ขายครับ
เฮ้ย
จริงๆครับไม่ขาย
มันเงินทั้งนั้นเลยนะ
อย่างนี้ครับพี่พีเคที่ผมบอกตั้งแต่ต้นหมักอบ ต่างๆทุกคนทำได้หมด
อืม
มันอยู่ที่ตัวนี้
อืม
ตอนทอดความละเอียดไม่พอ
อืม
จะทำให้แบรนด์คุณชายหมูกรอบพัง ผมจะสอนแล้วคุณไปเปิดแบรนด์เองคุณจะเอารูปคุณจะเอารูปผมถ้าถ้ามาเรียนกับผมผมอาจจะอาถ่ายรูปคู่กับผมแต่คุณจะไปเปิดแบรนด์เองจะเป็นหมูกรอบคุณชายหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
ทำได้นั้นมันอยู่ที่ความคุณจะไปสร้างแบรนด์ของคุณเองแหละ
อืม
แต่ถ้าเกิดผมจะให้แตะแบรนด์ผม ถ้าคุณทำพังมันต้องมีสัญญาเยอะแยะผมไม่อยากเกิดการฟ้องร้องกับประชาชนเกิดขึ้นก็เลยไม่เอาดีกว่า
เข้าใจ อืมเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วก็มีหลายคนแนะนำคนที่ทำธุรกิจหลายคนแนะนำบอกว่าอาคิดถูกแล้วที่ไม่เปิดแฟรนไชส์เพราะความความรักในแบรนด์ของของเราอ่ะมันไม่เหมือนที่เราสร้างมา
อืมอืม อืม
ขนาดคนที่ผมสอนที่ที่อยู่ที่ร้านประจำตอนนี้นะผมสอนเป็นเดือนกว่าจะทำได้เท่าผมแม้กระทั่งการวางหมูกรอบยังยังมีวิธีเลยพี่พี่รู้ป่ะ
หั่นยังไง ยังไงอ่ะ
ถ้าหมูกรอบวางอย่างเงี้ย ไม่ได้เลยนะมันจะทำให้น้ำมันน้ำมันชิ้นเนี้ยลงไปอยู่ชิ้นนี้แล้วทำให้หนังไม่กรอบคือรายละเอียดมันเยอะมากพี่พีเคจนผมต้องแบบมันเหมือนตกตกผลึกแล้วเราก็จะไปนั่งดูคนน้องๆที่มาช่วยว่า
อ๋อ อืม
เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แบบนี้เป็นเดือนผมก็เลยไม่อยากให้คนแตะแตะแบรนด์คุณชายหมูกรอบ
อืม เอาอย่างนี้วันนี้มีเรื่องเมาส์อีกเยอะเลย
จ้ะ
เก็บให้ทีมงาน
ได้
ขอเชิญคุณชายด้านนู้นเลยครับ
ได้เลยฮะไปขอกินชิ้นหนึ่งอยากกินมาก
เอาก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงชื่ออาร์ต พศุตม์ ถามอาร์ตแล้วกันคิดว่าคนอื่นเนี่ยเขามองอาร์ตเป็นแบบไหน
มันอยู่ที่ระยะเวลาก่อนหน้านี้คนจะมองว่าเอาภาษาแบบบ้านๆนะ
อืม
เลว
เฮ้ย
จริงๆคนก่อนหน้านี้เอาก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้เป็นเป็นผมเคยอยู่วงการสิบเจ็ดปี
อืม
ห้าปีแรกคนจะมองว่าแบบเลว
แล้วเร็วไหม
เลวในที่นี้สังคมแบ่งแบ่งไปแล้วว่าเลวห้าปีกลาง จะมองว่าเป็นเริ่มเป็นนักแสดง
อืม
อ่ะแต่พอพอพอหลังหลังเนี้ยคนจะมองว่าเป็น เด็กหนุ่มสู้ชีวิตหาเงินโดยที่แบบทุกทางโดยไม่กลัวเหนื่อย
อืม
เออมันจะแบ่งเป็นเลเวล
อืม
แล้วตอนนี้กระแสในก่อนหน้านี้โซเชียลจะแบบโจมตีผมมากเลยว่าผมแบบแต่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แบบโซเชียลน่าจะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่แบบเออเด็กคนนี้มันทำมาหากินมันไม่เกี่ยง
จริง เอาแต่จะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าใครบอกเลวนะสำหรับผมเนี่ยโลกนี้ไม่มีคนเลว มีแต่ว่าเราไม่ชอบอะไรที่เขาทำแค่นั้นเองแต่ตอนนี้ถ้าพี่ได้ยินชื่ออาร์ตสิ่งแรกที่พี่คิดเลยคือ
ใช่ ใช่
สายบุญ
ครับ
สายธรรมะ
ครับ
มันหนักทางด้านนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
แปดเก้าปีแล้วเอ่อ ตอนนั้นมีปัญหาชีวิตแหละไม่รู้จะหาทางออกทางไหน
อืม
ก็เลยไปนั่งสมาธิ แล้วชอบมันนิ่งมันแบบ เฮ้ยดีว่ะเวลาคนมีกรรมต่างๆผมเชื่อว่ามีเจ้ากรรมนายเวรบังเราอยู่ไม่ให้เราเห็นทางทั้งๆที่ทางมันอยู่ใกล้ตัวเรามากเลย
อืม อืม
ผมก็จะอธิษฐานจิตในใจว่าขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่กำลังเบียดบังให้ข้าพเจ้าจะเดือดร้อนในเร็ววันในเร็ววันนะ
อืม
ให้เปิดทางให้ข้าพเจ้า และปัญหาชีวิตมันก็หายไปแล้วแบบทางออกมันอยู่ตรงเนี้ยแต่เขาบังเราอยู่อย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยเราเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษอยู่แล้วเรื่องกตัญญูเรื่องอะไรเราเชื่ออยู่แล้วแต่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีเราปัญหาชีวิตที่เราบอกเราเราหันไปแล้วมืดแปดด้านอยู่ดีๆก็เป็นทางออกทั้งแปดทาง
อืม
โดยที่เรามองไม่เห็น ผมก็เลยชอบก็เลยก็เลยเริ่มนั่งสมาธิสวดมนต์มาเรื่อยประมาณตอนนี้แปดปีก็ชำนาญขึ้นเรียกว่าชำนาญขึ้นดีกว่าแต่ว่าถามว่าได้บุญไหมไม่เชื่อว่าได้บุญแต่ได้สติแต่ถ้าสวดมนต์แล้วเป็นคาถาต่างๆที่มันสามารถส่งเสริมบารมีอันนั้นเราพิสูจน์ไม่ได้เพราะคนสมัยก่อนห้ามลอดใต้คานห้ามลอดใต้ผ้าถุงห้ามแต่เดี๋ยวนี้เราขับลอดใต้สะพานสะพานลอยอ่ะถ้าเป็นของสมัยก่อนคือหลุดแล้วอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
อ่าใช่ใช่ อืม แล้วณจุดไหนถ้าธรรมะธรรมโมขนาดนี้ณจุดไหนที่เราเริ่มล้างป่าช้า
ล้างป่าช้าผมล้างมาหกปีแล้ว
ล้างเพราะอะไร
เพราะผมเชื่อว่าเป็นบุญใหญ่มากๆสำหรับมนุษย์ที่ทำให้เขาได้ไปเกิด คนจะชอบทำบุญลงศพ ชอบทำบุญลงศพจังเลยบุญลงศพไปให้ใครก็ไปให้ศพที่ศพไร้ญาติคนที่จะไปล้างป่าช้าล้างป่าช้าไม่ได้หมายถึงว่าไปทำความสะอาดป่าช้านะล้างป่าช้าคือการขุดศพมาล้างศพที่ไม่มีญาติแล้วก็ทำพิธีทางศาสนาให้เขาไปผุดไปเกิดในพิธีที่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
อืม อืม
เขาจะมีพิธีของเขาจิ้มตรงนี้มีศพจิ้มตรงนี้มีศพทั้งๆที่มันเป็นลานกว้างๆนั่นคือพิธีทางไสยศาสตร์
มันไม่ใช่ป่าช้าเหมือนเมืองนอก ไม่ใช่ขึ้นไปสมมติแล้วมีมีมีไม้กางเขนวางวางวางไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
มันคือที่ดินเรียบๆ
มันคือที่ดินแบบเนี้ยเราก็จะไม่มีเลยเขาจะเรียกกีกีมันจะเป็นไม้สองอันแบบเนี้ย ผมขุดศพมาประมาณเอางี้นะผมไปผมไปขุดผมไปขุดมา ปีนี้เป็นปีที่หกที่ไปทำทุกครั้งที่ไม้กีเนี่ยไปจิ้มลงพื้นอ่ะขุดไปเหอะยังไงก็เจอ
อืม เจอ
ผมให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
อีกหนึ่งอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเขาอยู่ลึกมากจนท้อผมเคยมีหลุมหนึ่งที่ภูเก็ตผมขุดลงไปมิดหัวผมแล้วอะ ไม่มีพี่หาไม่เจอแล้วมันก็มีอะไรไม่รู้บางอย่างแบบ บอกอะเหมือนแบบอีกหน่อยเถอะ ก็ได้วะขุดไปอีกไม่เกินสองนาทีก็ไป
อืม
ไปโดนกะโหลกเขาป๊กแล้วก็หินปะวะก็มือคุยเป็นกะโหลกก็ขึ้นมาได้
เวลาล้างป่าช้านี่เราต้องเอาตัวเราลงไปดึงซากกระดูกขึ้นมา
ใช่ครับอย่างนี้พี่พีเครู้ไหมว่าทำไมเวลาห้องชันสูตรศพ
อืม
เขาถึงใช้ผ้าดิบ
อืม
ไม่รู้ใช่ไหม
อืม
คิดว่าผ้าดิบถูกใช่ป่ะเขาเลยใช้ผ้าดิบจริงๆไม่ใช่ครับผ้าดิบมันจะมีรูเล็กๆมันจะเป็นรูเล็กๆๆๆๆซึ่งเหนียวมากผ้าดิบเนี่ยให้อยู่ในพื้นเนี่ยเป็นสิบปีอะดึงขึ้นมายังไงก็ไม่ขาด
อืม
แล้วระบายความร้อนพวกน้ำหลงน้ำเหลืองอะเขาจะลงไปอยู่ในดินหมดแต่ถ้าเกิดเป็นพลาสติก
อืม
เป็นโลงต่างๆ เขาจะเรียกเน่าอยู่ในผ้าน้ำเขาจะไม่ไปไหนเขาก็จะกลายเป็นพวกมะขามเปียกมะขามเปียกก็คือศพที่ที่เน่าแต่ยังเน่าไม่สุดก็จะมีเนื้อติดตาม
อืม
เคยเคยมีขุดขึ้นมายังเป็นเอ็นเหมือนมืออย่างเงี้ย มืออย่างเงี้ยมืออย่างนี้อย่างนี้อยู่เลยแต่เพื่ออยู่ในในพลาสติกเลยเงี้ยก็ต้องมานั่งเอามีดเลาะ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 แล้วก็ทำแต่อันนั้นผมยังไม่ถึงขั้นนั้นนะแต่ขุดขึ้นมาเจอแล้วก็จะให้ทีมทำงานทีมที่เขาชำนาญเนี่ย
อืมอืม อืม อืม อืม
ทำ
อ๋อหน้าที่ของอาร์ตคือขุด
ขุดกับล้างศพแห้ง
อืม
ศพแห้งหมายถึงว่าเหลือแต่กระดูกหมดแล้วมีเนื้อติดบ้างเล็กน้อยได้แต่ถ้าเกิดขึ้นมายังเป็นคนอยู่อย่างเงี้ยอันนั้นก็บอก แป๊บหนึ่ง ยังไม่ถึงนั้นแต่ทำเคยทำเคยทำแต่รู้สึกว่ายังปลดระวาง ขั้นสุดไม่ได้
เข้าใจไม่กลัว
ไม่กลัวปลง
ปลงได้นานเท่าไหร่ละ
สี่ปีห้าปี
อืม
โดยประมาณ
กลับมาเรื่องล้างป่าช้าหน่อยมันมีพิธีอะไรบ้างอะอย่างที่พี่รู้ว่าพิธีเจิมรถ
อือฮึ ครับ
พิธีล่าน้ำทิพย์
ครับ
จับวิญญาณมันคืออะไรบ้างอะ
แรกๆเลยคือตั้งปรำพิธีก่อนตั้งปรำพิธีเพื่อเพื่อเอาตรงนี้ล้างศพนะ
อืม
ตรงนี้เป็นที่เทพไว้เทพนะ
อืม
พิธีต่อไปคือตั้งเสาผมจำชื่อไม่ได้ตั้งเสาเพื่อเพื่อบอกว่าตรงนี้มีพิธีล้างปัจจุบันเป็นเสาเสาเสาไม้ไผ่ยาวๆสูงๆเลยเนี่ย
อืม
พิธีต่อมาคือพิธีล่าน้ำทิพย์ล่าน้ำทิพย์คือในบริเวณใกล้เคียงปรำพิธีเนี่ย
คือ
มันจะมีน้ำผุดที่เป็นธรรมชาติมันจะเหมือนแบบน้ำผุดตามน้ำตกนึกออกไหมถ้าคุณผู้ชมนึกออกน้ำผุดตามน้ำตกที่อยู่ข้างบนบน
อ่ะ
มันจะเกิดอยู่ที่ไหนไม่รู้แต่เทพองค์ที่เป็นประธานน่ะเขาจะมาส่งและเขาก็จะบอกว่าให้ไปทางนี้ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะตรงไปเลี้ยวขวานะแล้วเดี๋ยวก็เจอจริงๆบ่อนั้นจริงๆไม่ใช่น้ำทิพย์บ่อเขาจะเปิดให้เป็นน้ำทิพย์อยู่ได้ประมาณสิบห้านาทีสิบห้านาทีหมายถึงว่าเป็นน้ำธรรมดาตรงนั้นคือน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วพอหลังจากสิบห้านาทีก็กลับเป็นบ่อน้ำธรรมดา
อืม อืม อื
แล้วก็ล่าน้ำทิพย์ก็คือก็จะเอาถังแดงไปใส่
ม
เอาถังเป็นปี๊บแบบใส่ใส่เพื่อไปต่อหัวเชื้อเอาไปล้างศพล้างอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยตอนล่าน้ำทิพย์เนี่ย เขาจะห้ามน้ำทิพย์โดนพื้น
หมายถึง
ละปี๊บเนี่ยต้องอยู่บนบ่าคนตลอดเวลาห้ามโดนพื้น
อ๋อโอเคโอเคอ๋อหมายถึงหมายถึงนะภาชนะนี้ห้ามโดนพื้น
เขาใช่เขามีความเชื่อว่าถ้าผีตัวไหนมาแตะน้ำทิพย์ได้เนี่ยเขาจะไปเกิดเลยตอนเราถือน้ำทิพย์ในในไอจีผมจะมีตอนถือน้ำทิพย์เนี่ยเขาจะมีพิธีแปลกๆคือ คนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์อาจารย์ก็คือเทพองค์ประธานพิธีเขาจะอยู่ท่านี้ตลอด
อืม
เดี๋ยวเข้าคนนี้มันจะเหมือนเขาเขาจะมีอีกมิติหนึ่งผมเดาว่านะนี่ผมเดาว่านะ จะมีกำลังกำลังจะมีวิสัมภเวสีมาแตะ องค์เทพก็จะเข้าปะปัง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 อย่างเงี้ยแล้วก็จะล้มเป็นทางล้ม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 เข้าต่อเขาจะเข้า เขาจะเข้าจตุรเทพอะประมาณห้าคนห้าออกออกห้าห้าออกห้าอยู่อย่างเงี้ยตลอดตลอดทางเลยอันนั้นคือพิธีล่าน้ำทิพย์แล้วก็จะไปต่อที่ที่ปรำพิธี
อืมอืมอืม อืม อืม
อ่าแล้วก็จะมีพิธีขุดศพขุดศพนี่ก็จะใช้เวลาประมาณหกสิบวันต่อหนึ่งครั้ง รอบที่แล้วที่มหาชัยสมุทรสาครได้ไปประมาณ เกือบหกร้อยศพมั้งเดี๋ยวนี้มันจะมีเรื่องกฎหมายว่าศพศพเนี้ยต้องเกินสิบปี
อืม
ขึ้น แต่ในบางโรงก็จะมีขาคน ซึ่งขานี้อาจจะแค่หนึ่งปี
อืม
เพราะเขาเป็นเบาหวานเขาเลยต้องตัดขาทิ้งแล้วเขาก็ไปโยนทิ้งไว้ในโรง
อืม
แล้วเราก็จะเจอที่มันสดอยู่
อ๋อ ขา ครับผม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
เออมันมีเรื่องต้องห้ามไหมกับการล้างป่าช้าเนี่ย
จริงๆมันไม่มีครับแต่ว่ามันก็คือตามกฎกติกาของเขาเลยหมายถึงว่าถ้าเป็นลูกศิษย์อาจารย์เทพจริงๆต้องกินเจตลอดทั้งหมดหกสิบแปดวันต้องเจ
อืมอืม
ทำตัวห้ามกินห้ามก็คือถือศีลนะครับถือศีลเลยห้ามห้ามกินเหล้าห้ามกินเบียร์ห้ามมีเพศสัมพันธ์ห้ามอะไรเลยแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างผมแขกรับเชิญที่ไปทุกวัน
อืม
ตอนเช้าเขาอยากให้กินเจที่มื้อเช้าที่ลงเจ
อืม อืม
แล้วก็จะมีหูหูก็คือยันเนี่ยนะฮะยันที่ที่พกติดตัวไปหูเนี่ยคือที่สุดแล้วผมว่าคือที่สุดแล้วสามารถเข้าป่าช้าได้อะเดี๋ยววันไหนผมจะเอามาให้
เป็นเป็นพยัญเหรอ
เป็นเป็นจริงๆเขาจะมีสองอย่างก็คือเป็นยาวๆที่ไปวัดมัดเอว
อืม
ยาวๆกับอันเล็กๆที่เขาแจกในงาน
อืม
อันนี้คือที่สุดแล้วผมจะรถผมทุกคันผมมัดไว้ที่หน้าหน้าหน้ารถทุกคันแล้วเอาพิธีเข้าไปอยู่ในป่าช้าก็ควรสงบเสงี่ยมพูดจาดีๆแต่เคยมีคนลองของไม่กินเจ
มีอ๋อ
เมาไปเมาไปทำ
อืม
เข้าเลยฮะ
เหรอ
เข้าเลย ชักอยู่ตรงนั้นเลยชักอยู่ตอนทำพิธีเข้ามึงเป็นใครมึงมึงเก่งอะไรอย่างเข้าเลยแล้วก็ไม่มาอีกเลย
แล้ว แล้วเราเห็นกับตาเลย
เห็นฮะ เห็นเห็น
ยิ่งดึกขนาดนี้พี่ว่าแฟนรายการเราเนี่ยจะชอบนะเอาอย่างนี้ล้างป่าช้ามาเยอะแล้วเนี่ยเจออะไรแปลกๆไหม
ครับ
เรื่องจริง Night Life